มาวัยรุ่นนะครับต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้นะจะเป็นการปลดล็อกอาถรรพ์ของน้ายูและน้าแจ็คนะครับต้องบอกก่อนบางทีผมไปคนเดียวเนี่ยนะครับจะได้ก็มีกัดบ้างขาดบ้างหลุดบ้างนะครับได้ตัวหนึ่งสองตัวอาจจะมีบ้างแต่ถ้ามากับน้าแจ็คกี้เมื่อไหร่เนี่ยผมเนี่ยจะไม่ค่อยได้ปลาเลยนะครับไม่ใช่ไม่ค่อยไม่เคยได้ปลาเลยนะมันแปลกไหมก็สู้กันอยู่ all day อยู่กันทั้งวันอะแต่น้าแจ็คจะได้คนเดียวเลยนะครับคลิปนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นการปลดล็อกอาถรรพ์นะครับเรื่องราวนะครับนะมีมากมายเหลือเกินนะครับจะเป็นยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปติดตามคลิปนี้กันได้เลยวัยรุ่นล้างอาถรรพ์ไม่มันได้ไงวะเริ่มเรื่องกันเลยนะครับวันนี้นะจากบ้านน้ายูปราจีนบุรีนะครับกว่าจะไปถึงหมายที่น้าแจ็คปักหมุดไว้นะครับประมาณ สี่สิบแปด นาทีประมาณนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าไกลจากหมายที่แบบผมเล่นแถวบ้านนะเพราะว่าอันเนี้ยเป็นฝั่งทางบ้านของน้าแจ็คนะมันจะใกล้บ้านน้าแจ็คมากกว่ารู้สึกว่าน้าแจ็คเขาจะบอกว่าเดินทางประมาณ ยี่สิบ นาทีอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็ซื้อของเตรียมข้าวเตรียมของนะครับวันนี้นะเห็นไหมลืมไอ้นี่มาลืมถุงมือนะครับไม่มีถุงมือแล้วมันจะแสบแน่นอนวันเนี้ยนะครับแปลกๆนะ เอฟ ซี เห็นบรรยากาศไหมครับมันจะดูเหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนถ้าในกล้องเนี่ยโอ้โหดูเหมือนบรรยากาศจะดีใช่ไหม แต่วันเนี้ยบรรยากาศมันแปลกๆจริงๆนะครับมันเขาเรียกว่าอะไรนะฝนจะมาก็ไม่มานะครับเดี๋ยวลมมาเดี๋ยวก็ร้อนประมาณนี้เลยคืออากาศน่าเป็นไข้มากๆเลยนะครับพอถึงแล้วเราก็มาจัดเตรียมเรือกันครับผมนะต้องบอกก่อนว่าหมายเนี่ยผมเองนะครับเคยมากับน้าแจ็ครอบหนึ่งแล้วมันเป็นหมายของน้าแจ็คแหละเพราะหมายส่วนใหญ่ที่ไม่ได้อยู่แถวบ้านผมเนี่ยนะครับเป็นการอัญเชิญจากน้าแจ็คมาทั้งนั้นน้าแจ็คเป็นคนหมายเยอะมากๆนะครับไม่แปลกเลยน้าแจ็คเนี่ยตกปลามาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับคือคุกคีก็เรียกโตมากับเบ็ดโตมากับเบ็ดนะครับแล้วก็แกเนี่ยเล่นเรือมาก่อนผมนะครับนะหมายแกเนี่ยเยอะมากมายชั่วโมงบินนี่เหนือกว่าแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยผมไปกับแกมาหลายรอบแล้วนะครับผมรับประกันว่าคนเนี่ยของแท้นะครับนะอย่างที่น้ายูเคยบอก เอฟ ซี ไปสม่ำเสมอเลยนะครับว่าถ้าเราอยากจะทำอะไรให้เก่งนะประสบความสำเร็จนะนะครับให้ไปกับคนที่เก่งบ่อยๆนะครับเราจะติดความเก่งของเขามาไม่มากก็น้อยน้ายูเชื่อเลยว่าทุกวันนี้นะครับที่ออกหมายกับน้าแจ็คออกหมายกับคนอื่นมานะครับไม่ว่าจะเป็นใครที่แบบว่าชั่วโมงบินเหนือกว่าเราเนี่ยเราก็เหมือนจะซึมซับนะครับได้ดูทัศนคติการมองหมายของเขาการวางเรือของเขาหมายแบบนี้ตียังไงหมายแบบนี้ต้องทำยังไงนะครับประมาณนี้นะครับมันไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดหรอกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมีทางลัด ให้เราสอบถามผู้รู้แล้วก็ต้องเปิดใจกับตัวเองด้วยนะว่าเรายังมีข้อบกพร่องตรงไหนก็แค่เอามาแก้เท่านั้นเองครับผมถ้า footage เมื่อกี้นี้ใครสังเกตดีๆเนี่ยนะยูจะเอาหูมาแนบกับตัวรอกนะครับนะมาดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผมนะฮะว่ามันมีเสียงอะไรวะ
ถ้าจีบอย่างนี้นะขอให้บอกแป๊บเดียวตูม
ว่าแล้ว ไกด์แตก
จริงปะ
จริงว่าแล้วเสียงอะไรเดี๋ยวไปเปลี่ยนคันก่อน
แจกตรงไหน
หัก ไกด์หัก นี่ครับ
ตอนแรกก็ไม่ได้เอะใจนะครับแต่งงว่ามันมีเสียงอะไรวะตอนแรกนึกว่าเกี่ยวกับรอกนะครับนี่ยังดีนะที่มาไม่ไกลมากนะครับนะแต่ตอนกลับนี่เป็นไงนะครับผมไม่กลับทางเดิมนะผมจะขึ้นมาแล้วก็เดินเอานะครับเพราะว่าถ้ากลับทางเดิมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าวันนี้มันมีช่องผักตบเนี่ยที่มาเป็นเขาเรียกอะไรนะช่องตันน่ะเยอะมากต้องพายแบบมันเหนื่อยนะครับนะเดินดีกว่านะครับก็เลยเดินไปเปลี่ยนคันนะครับยังดีนะครับมีคันและรอกสำรองมาอีกหนึ่งชุดอ่ะหลังจากเปลี่ยนคันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กลับเข้ามาสู่เกมเหมือนเดิมนะครับนะมาเจอกันนะครับนะแจ็คไม่ได้ไปไหนไกลเลยอยู่ที่เดิมนั่นแหละเขากินข้าวรอผมนะครับนะแล้วมาดูจังหวะนี้กันวัยรุ่นนะคุยกันไปคุยกันมาแท้ๆ
โอ้ยตอนยกกองมอไซค์แบบเบาเลยโทรศัพท์ หลังเริ่มขี้เกียจขับนะ
อืม วันนี้ใกล้บ้านนะแจ็คใช่ไหม
ประมาณยี่สิบกว่าโล
อุ้ยโดนแล้วอุ้ยอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยผม นึกว่าอยู่ไปแล้วนะ
อืม เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
โอ้โหเมื่อกี้เสียดายนะครับ กำลังคุยกันอยู่เพลินๆเนี่ยเป็นการกัดครั้งแรกของวันนี้แล้วมากัดผมน่าจะอยู่ๆไปเลยแต่ตอนวัดเนี่ยรู้สึกว่าตึงนะแต่พอย้ำครั้งที่สองครั้งที่สามอ่ะก็รู้สึกแล้ว ว่าไม่น่าจะอยู่อ่ะนะครับ ไม่เป็นไรเอาใหม่ผิดเหลี่ยมไปหน่อยนะมันดวงมันยังไม่ตายเดี๋ยวมันกัดนี่นะตะโขงเป๊ปซี่ เดี๋ยวเราใช้กันต่อเลย วัยรุ่น
วันนี้นะฮะน้ายูก็จะใช้สีทึบๆเป็นพิเศษนะครับนะเป๊ปซี่นะครับดีที่สุดนะครับวันนี้ใช้สีเดียวทั้งวันเลยนะครับเพราะอากาศมันปิดๆแล้วก็รู้สึกว่าพอหยิบสีนี้มาเนี่ยวันนี้กัดดีกัดค่อนข้างดีเลยอ่ะ เอฟ ซี นะครับดู footage ที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้กันได้เลยครับผมมีโดนมีโดน ไอตัวนั้นมาเผลอๆนะครับนะไม่ได้ส่งนะงัดเลยไม่อยู่นะครับตัวนี้ลองส่งดูนะครับดันอยู่ในป่านะครับส่งไปปุ๊บพาลากเข้าไปติดป่าปุ๊บวัดนะครับหลุดไปแล้วหลุดไปตั้งแต่รอบแรกแล้วแหละครับนะย้ำไปอย่างนั้นนะนะฮะอ่ะ
ท้อก็มีไว้ให้ลิงถือนะครับเอาใหม่วัยรุ่นไปพอผมรู้นะครับว่าปลามันกัดซุ้มนี้นะครับผมก็เลยนะครับนะล่องตีกลับนะครับไม่ไปต่อนะแจ๊กกับตีไปต่อแล้วแต่ผมมาล่องตีกลับมาที่เดิมๆนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยจากการคาดการณ์เนี่ยถ้ามันกัดอยู่ตรงเนี้ยฝูงมันน่าจะอยู่แถวนี้นะครับก็เลยมาตีสแกนที่เดิมๆดูอ่ะเดี๋ยวลองชมคลิปนี้กันฮะว่ามันจะโดนหรือมันจะไม่โดนวัยรุ่นวันนี้นะอืมเดี๋ยวรู้เลย โดน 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 เรียบร้อย ทำลายอาถรรพ์ทำลายอาถรรพ์ โอ้ยกว่าจะรอดแห้วนะครับนะสุดท้ายก็รอดนะครับเพราะผมถือคติไว้ว่าท้อนั้นมีไว้ให้ลิงถือแต่มันก็ได้แค่รอดแห้วจริงๆนะเพราะไม่มีแต้มที่จะได้เพิ่มเลยส่วนนะแจ็คนะครับว่าเขาได้กี่ตัวนะครับแต่แต่แต่ผมใบ้ไว้ก่อนนะ เขาไม่ได้ปลาชะโดเลยเขาได้แต่ปลาช่อนแต่ผมไม่บอกนะว่าเขาได้กี่ตัวแต่ได้เยอะมากนะครับถ้าอยากรู้ว่ากี่ตัวไปติดตามต่อนะครับที่ช่องนะ Jackieworawut ได้เลยนะครับนะส่วนรอบบ่ายเนี่ยไม่มีอะไรมากัดผมเลยนะครับแล้วฝนก็เริ่มมาก็เลยเก็บกล้องเก็บอะไรกันนะครับตั้งแต่บ่ายสองครึ่งนะครับสรุปแล้วกลับบ้านประมาณสี่โมงประมาณนี้นะครับก็เก็บเรือเสร็จอะไรเสร็จฝนตกโคตรแรงเลยนะครับโอเคนะครับนะวันนี้สุดท้ายแล้วนะยูก็มาทำภารกิจฟิชโชนะครับในการรอดแห้วช่องนะแจ็คกี้สำเร็จแล้วสำหรับใครที่ติดตามนะยูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะยูขออภัยมือโปรหัดตกด้วยนะครับจากลากันไปก่อนคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากอุดหนุนเจ้าเหยื่อตะโขงเหยื่อปลอมมีกลิ่นด้วยเด้อเจอกันที่ตะกร้าสินค้าได้เลย